ระหว่างที่ฉันกำลังเที่ยวอยู่กับเพื่อนอย่างมีความสุข จู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นเสียงลูกสาวของฉัน เสียงที่สั่นจนฉันใจหล่นไปอยู่ที่พื้น เธอบอกว่า พ่อแม่สามีบุกเข้ามาในบ้านที่ฉันเป็นคนซื้อเอง พวกเขาเอาของเข้ามาวางเหมือนเป็นเจ้าของบ้าน พูดเสียงแข็ง กดดันลูกฉัน และบังคับให้โอนชื่อบ้านเข้าชื่อพวกเขา ตอนนั้นมือฉันสั่นหัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก ฉันรีบเก็บของรีบวิ่งออกจากที่พักแล้วรีบกลับบ้านทันที เพราะลูกของฉันกำลังเผชิญอะไรบางอย่างเพียงลำพัง ระหว่างทางฉันคิดซ้ำไปซ้ำมาว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพวกเขาถึงกล้าทำแบบนี้ และลูกฉันต้องกลัวมากแค่ไหน พอฉันมาถึงหน้าบ้าน ภาพที่เห็นทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ลูกสาวยืนร้องไห้ ถูกรายล้อมด้วยพ่อแม่สามีที่ยืนกอดอก สายตาเย็นชา และเต็มไปด้วยความตั้งใจจะยึดสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง ตอนนั้นเอง ฉันรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่บ้านหลังหนึ่ง แต่มันคือศักดิ์ศรี มันคือความปลอดภัยของลูกของฉัน และมันคือเส้นแบ่งระหว่างความดีกับความเห็นแก่ตัว และความจริงที่กำลังรอฉันอยู่หลังประตูบ้าน คือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล